สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม นี่ครับ มหาศึกคนชนเทพเล่มล่าสุดครับเล่มที่10ก็อันนี้ผมสั่งไปกับ ทางสำนักพิมพ์ของฟีนิกซ์นะครับในเว็บของฟีนิกซ์เน็ต ก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นใบเสร็จนะครับผม นี่นะ ราคา อะไรนะครับก็ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า หนังสือการ์ตูนเล่มนี้เนี่ย มันมี ข้อผิดพลาดนะครับมันมีข้อผิดพลาด แล้วก็ ทางสำนักพิมพ์เขาก็เลยโพสต์ ในเพจ Facebook นะครับว่า สำหรับใครที่ สั่งหนังสือไปกับ ทาง เว็บของ Phoenix Next เนี่ยนะครับเขาก็จะส่งเล่มใหม่มาให้เลยนะครับ คือส่งเล่มใหม่มาให้เลยอ่ะคิดดูนะครับ สำนักพิมพ์นี้แม่งคือดีมาก คือถ้าเป็นสำนักพิมพ์อื่นนะ ถ้าพิมพ์ผิดหรือมีข้อผิดพลาดเนี่ยเขาก็ขายต่อครับ เขาก็ขายต่อแล้วค่อยแบบถ้าโดนด่าเยอะค่อยรีพิมพ์ทีหลัง ค่อยพิมพ์ใหม่ทีหลังอะไรประมาณเนี้ยแต่สำนักพิมพ์นี้ไม่ใช่ครับ เหมือนทีมงานจะตรวจสอบข้อผิดพลาดแล้วแบบเฮ้ยมีจุดนี้ผิดจุดนี้ผิดว่ะ เขาก็เลยจะส่งเล่มใหม่มาให้ลูกค้าเลยครับเฮ้ยคือดีมากนะ ก็ถ้าเป็นสำนักพิมพ์อื่นเนี่ยก็ขายทั้งผิดๆนั่นแหละครับ ก็แต่ขายทั้งผิดๆนั่นแหละ ก็ สำหรับเล่มใหม่ที่จะมีการปรับปรุงให้มันถูกต้องเนี่ย ทางสำนักพิมพ์เนี่ยจะส่งมาให้ในวันที่3สิงหานะครับ ก็ ปรากฏว่าผมจะได้เล่ม10 2เล่มเลยนะครับมีเล่มถูกก็คือเล่มนี้ไม่ใช่ มีเล่มผิดก็คือเล่มนี้แล้วก็เล่มถูกที่กำลังจะส่งมาให้ผมนะครับ แต่ ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าในเล่มนี้มันผิดพลาดยังไงนะครับมันมีข้อผิดพลาดอะไรยังไงก็ ถ้าอ่านไปแล้วก็คงจะยังไม่รู้หรอก <laughs> นะครับ โอเคก็อันนี้มีโปสการ์ดแถมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขอแกะก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับแกะออกมาจากเซลล์เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวขอดู สักหน่อยเดี๋ยวโปสการ์ด ไว้ก่อน ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันแปลผิดอะไรยังไงนี่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวค่อยดูข้างหน้าดูข้างหลังก่อน ศึกตัดสินระหว่างไรเดนกับศิวะก็ จะจบในเล่มนี้นะครับนี่แล้วคู่ต่อไปก็จะเป็นพุทธา เล่ม11นี่ผมบอกเลยว่า ปกเท่มากครับปกเป็นพุทธานะครับหรือพระพุทธเจ้านะครับหรือสักยมุนี นะครับ เรียกตามความชอบไปเลยนะครับ เท่มากปกเล่มที่11เท่มาก โอเคนะครับอันนี้เป็นข้างในไม่ใช่อันนี้เป็นข้างหน้า นะครับ ข้างในก็เป็นไรเดนทาเมมอนนะครับผม ดำๆ เป็นอย่างนี้ ครับ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว โฟกัสไหมเติบเติบเติบไม่โฟกัสให้ด้วย เฮ้ย โฟกัสสิลูกพ่อ โอเคครับ โอเค ช่างมันไม่โฟกัส <laughs> นี่นะ ข้างใน4 ตอนเหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาข้างในผมไม่อยากเปิดเยอะเลย มันเป็นการ spoil อุ้ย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  อุ้ย <laughs> มันเห็น spoil เดี๋ยวแง้มๆหน่อย อุ้ยใช่ด้วย <laughs> ผู้ชนะได้แก่ โอ้โห ผมขอไม่เปิดต่อแล้วกันนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าใครชนะ โอเค แต่ผมอะ รู้ spoil คู่นี้มาแล้วนะครับ ตั้งแต่มันยังไม่แปลไทยเลย เต็มเฟซเลยนะครับ <laughs> หลบไม่พ้นครับ หลบ spoil ไม่พ้น โอเค อันนี้เป็นปกเนาะ ครับ โอเค เดี๋ยวใส่ปก ก่อนแล้วกัน ก็ผมก็ยังไม่รู้นะว่าตรงไหนผิดพลาดนะครับ เห็นทีมงานเขาแจ้งมาในเพจ Facebook อันนี้ก็ คือยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ ก็มาแกะนี่แหละนะครับ เดี๋ยว ตัวเลขมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาดูโปสการ์ดครับ โปสการ์ด โอเค ปึ๊บ อ๋อ เป็นอย่างนี้ ไอตัวโปสการ์ดเนี่ยนะครับ ไอพวกร้านหนังสือที่รับไปขายอ่ะ โกงราคาประจำครับ โกงราคาทุกรอบครับ นะครับ คือจริงๆอะหนังสือมันเล่มละ145 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของแถม ใช่ไหม แต่ร้านที่มันโกงราคาแม่งขาย200กว่าบาทใน Shopee อ่ะ ใน Shopee นะครับ ผมเห็นประจำเลย ผมไม่เคยสั่งนะครับ สั่งในเว็บตลอด ก็ นี่นะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันผิดยังไงนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ถึงขั้นที่ทีมงานต้อง ส่งเล่มใหม่มาให้อ่ะนะครับ แต่ ถ้าถามว่าเกี่ยวกับการที่หนังสือการ์ตูนมันมีข้อผิดพลาดเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะชินละ เพราะว่าสำนักพิมพ์อื่นอ่ะ เวลาที่มันแปลผิดหรือว่าใส่รูปผิดเนี่ย เขาจะไม่สนใจนะครับ เขาก็จะขายไปทางอย่างนั้นแหละนะครับ เขาจะขายไปเลยนะครับ ขายไปแล้วก็ค่อยไปโดนด่าเอานะครับ ค่อยโดนลูกค้าด่าเอานะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ คลิปนี้นะผมหนังสือการ์ตูน มหาศึก คนชนเทพนะครับผมเล่มที่10นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สิ้นสุดการต่อสู้ของศิวะกับไรเดนทเมมอนนะครับผม โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ